สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ
อะไร
มาหารักษาคนไข้คือหน้าบูดหน้าบึ้งแท้ครับ
อารมณ์บ่ดีอย่ามาถาม
คุณหมอครับ
อีหยัง
คุณหมอเป็นหยังคืออารมณ์บ่ดี
ผัวบ่ซ้ำเศร้าให้
ขอโทษคุณหมอ
อะไร
ผัวคุณหมอทำงานหยังครับ
เป็นตำรวจ
เพิ่นไปทำงานกลางคืนมั้งครับ
ไหว ไปกลางคืนก็ไปคักไปแน่โพด ไปแต่บ่าย 2 โมงนะ กลับขึ้นมาตี 5 อ่อนแอแล เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เพราะท่านโดนปืนเสีย ว่าหาย
ตำรวจคือสิปืนเสีย
ไปจำกินเหล้า หาละมือน้ำใดคือนั่นร้านอาหารผุนตัว
โอ้
เฮ็ดคือกูบ่มีประโยชน์ไปย่างกูสิสีกถิ่มให้มันแล้วมันทั่วอยู่
สีกหยังอยู่นี่
สีกของ
เฮ้ย อย่าหาบอกตัวสิจะได้ต่อไป เอายายมอด
เสียแล้ว
เจ้าไปยังคือหัวกระสุกกระสุยแท้
เอาจิว่าหัวจะไหนคนอารมณ์ดีเนาะ
เป็นหยังจังอารมณ์ดีอยู่นี่
จิว่าดีจะไหนมาเศร้าในผัวซ้ำให้แต่เศร้า
คุณหมอ เอ้ย เอ้ย ยายมอด
จ้า
ผัวเจ้าทำงานหยัง
ไว้เป็นตำรวจคือกันล่ะครับ เมียผัวหมอเนี่ย
เอาก็ดีตัวนี่ผัวตำรวจไหม
มันก็ดีอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ข่อยสิป๋าแล้วล่ะ
เอาคือสิป๋า
ป๋าตัวมันเล่นไพ่บ่สะดวก เล่นยามใดจับแต่เมียเข้าคุกเนาะหักว่ะ
สิป๋ามื้อใดก็ผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี้
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซ้ำเศร้า กูมาคือหยังไอ้ตัวบอกเฮ็ดงานยามมื้อเช้านั่น
โอ้ย เพิ่นบอกว่ามีเวลาซื่อๆดอกคุณหมอ
เวลาหลายตัว เวลาไปเที่ยวนั่นน่ะ
คุณหมอ
อะไร
มาฮอดแล้วรักษาคนไข้เลย
บ่ทันถึงเวลา
เวลาใสอยู่นี่ เวลาใดอีก
พู้นแล้ว ท้องสาดขึ้นสู่ยอดเสาพู้นแล้ว
โอ้ย เป็นคุณหมอนี่เห็นคนไข้ต้องรักษาทันที บ่จำเป็นต้องเวลา
จะบอก
เออ
บ่มีอารมณ์เฮ็ด
จรรยาบรรณเนี่ย
โอ้ย
นั่น เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังคือปล่อยปละละเลยจังซี่
นี่หยัง
แทนที่เอามาไว้บ้านแทนที่สิดูแลซอยหมอ เป็นหยังสิถ่าแต่หมอแท้
ก็เบิ่งซุมื้ออยู่เด้อ
เบิ่งซุมื้อเป็นหยังจังปล่อยให้คนไข้หัวหลงหัวหลอนจังซี่ กินยาตามหมอสั่งบ่นี่ฮะ กินอาหารบ่เนี่ย เป็นหยังคือให้หัวหลงหัวหลอนจังซี่
โอ้ย
นั่น โอ้ย เห็นบ่ อาการขึ้นสูงแล้วฮ้องอู้กๆระบาดเนี่ย ฮะ เป็นหยังคือบ่เบิ่งบ่แยงซอยกันเนี่ย เป็นหยังคือให้หัวหลกหัวหลอนแท้
คุณหมอ
ผมโลนบ่ละเข้าใจบ่เนี่ย
คุณหมอครับ
อะไรคะ
อันนี้มันบ่แม่นคนไข้
บ่แม่นคนไข้แล้วมันอีหยังล่ะเนี่ย
อันนี้คนหัวล้าน
บ่เบิ่งตามาตาเรือเนาะ
ขอโทษค่ะ
พี่เมียคนไข้
เนี่ย
คนอีหยังซะมาหัวเสียแท้ ใส่คน
บ่